หลังจากที่ชาวนครสวรรค์เผชิญกับน้ำหลากนะครับส่งผลถึงการจราจรของถนนสายเอเชียในจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับสังเกตว่าด้านหลังเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงก็พยายามที่จะซ่อมถนนไม่ให้ชำรุดมากกว่านี้เพราะจะส่งผลถึงการจราจรนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่าฝั่งด้านซ้ายมือนะครับกระแสน้ำที่ไหลทะลักนั้นได้ไหลซ้อตลิ่งแล้วก็ตัดขาดถนนในบางพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่เองบอกว่าเตรียมรับมือกับน้ำหลากในครั้งนี้นะครับนี่คือแผนแรกที่ทางเจ้าหน้าที่ใช้หินคลุกแล้วก็หินก้อนใหญ่มาต้านน้ำที่ไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับสังเกตว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมที่จะเสริมคันกั้นน้ำไม่ให้ไหลทะลักเข้ามาในพื้นที่นี้เพราะเนื่องจากถนนเส้นนี้เป็นเส้นหลักที่จะเดินเข้าสู่สายทางภาคเหนือแล้วก็ทางภาคกลางครับ ท่านครับความคืบหน้าหลังจากถนนเส้นนี้ได้รับความเสียหายจากน้ำทะลักนี่คือตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
ครับเมื่อวานเมื่อวันก่อนน้ำมันท่วมประมาณเอ่อเกือบสี่สิบเซนนะท่วมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ผมก็เมื่อวานก็ได้ได้วางแผนการทำงานโดยเอาไอ้กล่องกระเบี้ยนมาลงหินใหญ่มาล็อกล็อกล็อกด้านเหนือทางใช่ไหมเพื่อไม่ให้น้ำไหลมาก็โอเคก็ลดไปได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าพอล็อกได้ปั๊บน้ำย้อนขึ้นมาใหม่ผมเลยบล็อกด้านด้านท้ายอีกทีหนึ่งครับที่เห็นอยู่เนี่ยตอนนี้ผมพยายามบังคับน้ำเนี่ยให้มันมาทะแยงลงเอ่อลงข้างทางเมื่อเช้าแต่สั่งการให้ไอ้แมคโครเนี่ยขุดลอกเปิดทางน้ำตลอดเพื่อน้ำมันโผล่ได้มากกว่านี้ครับเนื่องจากว่าน้ำมันสูงขึ้นมาเราต้องทำงานแข่งกับกับระดับน้ำมันสูงขึ้นมา ถ้าระดับน้ำมันสูงขึ้นมาเนี่ยน้ำจะแห้ง ครับมันเพิ่มขึ้นมาตลอดครับ เพิ่มขึ้นตลอดปั๊บเราก็แข่งขันกับน้ำแล้วก็พยายามหาวิธีการรักษาผิวทางเพื่อให้การจราจรทั้งรถเล็กและใหญ่ผ่านได้เส้นนี้เป็นเส้นสายหลักของกรมทางหลวงถ้าเส้นนี้เป็นพาดทางเหนือไปพาดทั้งหมดเลยครับผมก็พยายามเฝ้าระวังต่อเวลาครับตอนนี้พยายามหา ทุกวิธีทางเพื่อให้ระดับน้ำมันไม่น้อยไม่เกินสิบเซนเพื่อการจราจรผ่านได้ครับครับครับผม
ครับจากที่ท่านบอกว่าน้ำนั้นได้ไหลทะลักเข้ามาแล้วนี่นี่คือแผนแรกใช่ไหมครับที่รองที่จะรับน้ำไว้ อ่าแล้วแล้วท่านมีแผนสองไหมครับถ้าเกิดว่าน้ำยังเพิ่มขึ้นต่ออย่างต่อเนื่องครับท่าน
ตอนนี้ปั๊บเออน้ำเนี่ยเนื่องจากว่าปัญหาคือน้ำมันเพิ่มขึ้นมาเอ่อทุกวันนะอาจจะทุกหลายหลายชั่วโมงก็ได้เราไม่มีทางจะ ให้น้ำแห้งผิวทางได้แต่ทำไงให้การจรรถเล็กรถใหญ่ผ่านได้เพื่อเป็นอาพาธครับแค่นี้คือการรักษาผิวทางไว้ครับผมตอนนี้คุณเห็นน้ำมันแรงมากครับแล้วด้านเหนือก็พยายามดันเข้ามาดันเข้ามาครับครับตอนนี้ก็พยายามรักษาผิวทางให้การจรผ่านได้ครับผมครับ
ในส่วนของนครสวรรค์เองนี่คือโดนเส้นทางที่ถนนชำรุดแบบนี้กี่เส้นทางนะครับจากน้ำทะลัก
เออจริงๆแล้วเนี่ยทางสายหลักของผมเนี่ยผมปิดไป เลี่ยงเมืองปิดไปแล้ว แล้วก็สายสองสองห้าจะไป เอ่อชัยภูมิปิดไปแล้วแล้วสายหนึ่งเจ็ดจะไปพิจิตรพิโลกปิดไปแล้วตอนนี้สายเลี่ยงเมืองผมกู้อยู่ กู้อยู่แล้วก็สายหนึ่งเจ็ดได้กู้ไปครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าน้ำมันท่วมขึ้นมากู้ไม่ไหวก็ถอนตัวใหม่ครับตอนนี้เมื่อวานได้กู้ตรงนี้แล้วเสร็จตรงนี้ผมต้องกู้เอาดับหนึ่งก่อนถ้ากู้ตรงนี้ได้เสร็จปั๊บแล้วไปกู้เรื่องเมืองต่อตรงนี้พยายามกู้ให้ได้เอารถผ่านให้ได้ครับผมครับเพราะเป็นเส้นเส้นเลือดใหญ่ของของภาคเหนือทั้งหมดครับ
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงและตำรวจจราจรนะครับยังฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนกับทีมข่าวระวังภัยว่าในช่วงนี้ผู้ใช้รถใช้ถนนในหลายๆเส้นทางนะครับควรระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถนนหลายสายสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับการจราจรค่อนข้างที่จะลำบากนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงเองกำลังซ่อมแซมถนนที่ชำรุดจากน้ำหลาก พรัญยูเหล่ามงคลชัยศรีถ่ายภาพทินภพพันธนามทีมข่าวระวังภัยรายงานครับ